เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile
ออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ไม่ได้เป็นแค่ตัวสำรอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจอยในออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้นะคะ แล้ววันนี้ออกแบบการเงินเราจะพูดกันถึงเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ไม่ได้เป็นแค่ตัวสำรองค่ะ ใน EP ที่แล้วค่ะเพื่อนๆเราพูดคุยกันถึงเรื่องของการวางแผนจัดพอร์ตลงทุนเพื่อการเกษียณค่ะเพื่อนๆจำได้หรือเปล่าที่เรานะคะจะต้องเก็บเงินให้ได้10ล้านบาทค่ะและเราก็วางแผนการลงทุนไปแล้วนะคะเราคาดการณ์ว่าเราจะเก็บเงินได้ประมาณ4,800,000 บาทค่ะใน EP นี้เราจะมาเฉลยนะว่าตัวช่วยค่ะเงินส่วนที่เหลือที่เราจะวางแผนเก็บเงินเพื่อการเกษียณกันอีกประมาณ5,400,000 บาทเนี่ยคืออะไรแหมชื่อตอนก็บอกอยู่แล้วนะเฉลยเลยละกันก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund นั่นเองค่ะสำหรับความหมายของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะก็คือกองทุนภาคสมัครใจค่ะที่ตั้งขึ้นนะคะโดยนายจ้างและก็ลูกจ้างค่ะมาจัดตั้งกองทุนนี้นะคะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นแหล่งเงินออมเอาไว้ใช้ยามเกษียณของลูกจ้างถือว่าเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งของบริษัทค่ะซึ่งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะก็จะประกอบไปด้วยเงิน4ส่วนด้วยกันค่ะส่วนที่1นะคะคือเงินสะสมค่ะก็คือเงินที่เราหักออมทุกๆเดือนจากเงินเดือนของเราค่ะส่วนที่2นะคะคือผลประโยชน์จากเงินสะสมก็คือการนำเงินสะสมที่เราหักทุกเดือนเนี่ยไปลงทุนให้เกิดดอกออกผลค่ะส่วนที่3นะคะคือเงินสมทบก็คือเงินที่นายจ้างเนี่ยจ่ายสมทบให้กับเราส่วนที่4คือผลประโยชน์ของเงินสมทบค่ะคือการนำเงินส่วนสมทบของนายจ้างเนี่ยไปลงทุนนั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะเพื่อนๆเรามาลองนะคะวางแผนนะคะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไปกับเครื่องมือทางการเงินของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไปพร้อมกันค่ะโดยเครื่องมือนะคะเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะข้อมูลเป้าหมายเกษียณนะคะและข้อมูลส่วนที่3นะคะก็สำคัญมากเลยเป็นข้อมูลในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะเขาก็จะให้เรากรอกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราสะสมนะคะด้วยอัตราเงินสะสมเท่าไหร่นะคะกี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะคะในที่นี้สมมติจะยกตัวอย่างใส่แบบน้อยสุดเลยเราไม่เคยวางแผนเลยนะคะในส่วนของ Provident Fund เนี่ยใส่ไป 5% นะคะแล้วก็จะมีส่วนของอัตราเงินสมทบด้วยที่นายจ้างสมทบให้กับเราในที่นี้ใส่เป็น 10% แล้วกันนะคะเรียกว่าเป็นแต่ละบริษัทจะแตกต่างกันออกไปนะคะเงินในส่วนนี้แล้วก็ส่วนที่3ค่ะอัตราผลตอบแทนของกองทุนเนี่ยค่ะสมมุติว่าเราไม่เคยเข้าไปล็อกอินไปดูพอร์ตการลงทุนใน Provident Fund ของเราเลยนะคะจากของตลาดหลักทรัพย์ค่ะพอร์ตเนี้ยจะเป็นพอร์ตที่ความเสี่ยงต่ำที่สุดนะคะก็คือเรียกว่าการลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงินนะคะผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ 1.42% ค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะเขาถามว่าจำนวนเงินที่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เรามีอยู่เนี่ยเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้ก็ตัวอย่างใส่ไปเป็น 200,000 บาทนะคะ เมื่อกดคำนวณออกมานะคะ จะพบว่าเงินเก็บที่เราเก็บได้ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 4 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเราต้องการเท่าไหร่คะที่เราคุยกันตอนต้น 5,400,000 กว่าบาทขาดนะคะทำยังไงมาดูต่อค่ะ ในเครื่องมือนี้นะคะเขายังให้เราปรับสัดส่วนได้ค่ะ 2 สัดส่วนด้วยกัน อันแรกเลยก็คือให้เราเพิ่มนะคะ เรียกว่าเป็นอัตราเงินสะสมค่ะ จากเมื่อกี้ที่เราคุยกันคือ 5% คราวนี้เพิ่มเป็นแม็กซ์สูงสุดเลย สะสมเต็มที่เลยที่ 15% นะคะ แล้วก็ส่วนที่2ค่ะ คือการเปลี่ยนทางเลือกในการลงทุนหรือว่าแผนการลงทุน เมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่เคยล็อกอินเข้ามาดูเลยนะคะ ไม่เคยทราบว่าเขาลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหน ครั้งนี้ค่ะ ลองล็อกอินเข้าไปดูนะคะ ก็จะพบว่าพอร์ตการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเขามีเรียกว่า option หรือว่า choice ให้เราเลือกถึง 6 ทางเลือกนะคะ สมมุติในที่นี้จะเลือกเป็นทางเลือกที่ 5 ละกันค่ะ เป็นกองทุนรวมผสม ลงทุนในตราสารหนี้ 70% แล้วก็ตราสารทุนหรือว่าหุ้น 30% ผลตอบแทนคาดหวังโดยเฉลี่ยของพอร์ตจะอยู่ที่ประมาณ 5.33% นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกลงทุนนะคะ ให้ตรงกับระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ค่ะ บางคนอาจจะเลือกเป็นทางเลือกที่ 6 นะคะ เป็นการลงทุนแบบ DIY นะ จัดสัดส่วนสินทรัพย์ที่ลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ได้เช่นกันค่ะ และเมื่อคำนวณออกมานะคะ ครั้งนี้ค่ะ ปรากฏว่านะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราเนี่ยนะคะ สามารถเก็บเงินได้ถึง 9,500,000 กว่าบาทเลยค่ะเพื่อนๆ จากเดิมคือ 4 ล้านถูกไหมคะ และเป้าหมายของเราคือประมาณ 5,400,000 จำได้ไหมเอ่ย แสดงว่า success ละประสบความสำเร็จละนะคะ ในการเก็บออมเงินเพื่อการเกษียณ แต่เพื่อนๆค่ะ ในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตอบได้เนาะว่าเราจะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ยทุกปีที่ 5.33% ทบต้นทุกปีถูกไหมคะ มัน control ยากมากเลยผลตอบแทนจากการลงทุน หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหจอยอาจจะไม่สามารถสะสมเต็มจำนวนที่ 15% ได้อะเกิดมีภาระครอบครัวต้องใช้จ่ายนะ อาจจะต้องแบบปรับลดสัดส่วนลงมา หรือเพื่อนๆบางคนค่ะ อาจจะบอกว่าทำอย่างนี้ได้ไหมจอย ไม่ต้องไปเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เพราะว่าทางเลือกในการลงทุนไม่เยอะ อยากจะไปลงทุนเองนะ เก็บเงินแหละ เพิ่มเติมลงแค่ 5% ที่ Provident Fund เหมือนเดิม แล้วก็เก็บอาจจะอีก 5% 10% ไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นๆทำได้ไหม สามารถทำได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ แหล่งเงินออมเพื่อการเกษียณที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งนะ ที่เรามองข้ามไม่ได้เลยก็คือการลงทุนใน RMF หรือว่า SSF นะคะSSF ก็ถือว่าเป็นแหล่งเพื่อแหล่งเงินออมเพื่อการเกษียณได้เพราะว่าระยะยาวเหมือนกันนะ 10 ปีนะคะ ทีนี้ค่ะ ใน EP ที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ดาวน์โหลดไปแล้วเนาะแอปพลิเคชัน KKP Mobile เรามาดูกันค่ะว่าใน KKP Mobile เนี่ยเขามี Top Pick นะกองทุน SSF และ RMF ที่น่าสนใจอย่างไรนะคะเพื่อนๆก็เลือกเข้าไปที่กองทุนรวมนะคะแล้วก็ไปเลือกนะคะที่ EDGE SSF RMF Top Pick นะคะเขาเรียกว่าจะ pick นะกองทุน SSF RMF ที่น่าสนใจนะคะที่โดดเด่นแล้วก็หลากหลายบลจ.มาให้เราเลือกลงทุน เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ และสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราค่ะเพื่อนๆซึ่งไม่ค่อยจะมีเวลาในการลงทุนเท่าไหร่นะคะสามารถเลือกลงทุนแบบ DCA ได้ค่ะเพื่อนๆก็คือตัดเงินทุกเดือนนะคะเดือนละเท่าๆกันไปลงทุนนะคะซึ่งมี 6 ขั้นตอนในการสมัคร DCA กับ EDGEInvest ดังนี้ค่ะโดยเริ่มต้นนะคะเราก็เลือกกองทุนที่เราต้องการจะ DCA ค่ะโดยเราเลือกได้จากกองทุนที่มีเครื่องหมายกดไลค์เป็นสัญลักษณ์แนะนำนะคะจากนั้นก็ให้ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการทำ DCA ค่ะและเมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะเราจะเจอปุ่มที่เขียนว่า DCA ให้เรากดปุ่มนั้นค่ะจากนั้นก็เลือกจำนวนครั้งที่ต้องการลงทุนเลือกวันที่ต้องการเริ่มลงทุนแล้วก็กดยืนยันเพื่อเริ่มทยอยลงทุนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะการเลือกลงทุน DCA กับ EDGEInvest บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile ค่ะเรามาสรุปกันนะคะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ไม่ได้เป็นแค่ตัวสำรองค่ะเริ่มต้นเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองไปนะคะวางแผนพอร์ตการลงทุนเพื่อการเกษียณก่อนจากนั้นนะคะก็ล็อกอินค่ะเข้าไปดูว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราเนี่ยพอร์ตขนาดนี้เป็นอย่างไรมีเงินสะสมเงินสมทบเท่าไหร่แล้วบ้างนะคะแล้วก็จะสรุปมา3ข้อดังนี้ค่ะข้อที่1เลยนะคะที่เพื่อนๆต้องไปดูเลยก็คืออัตราเงินสะสมค่ะว่าเราเนี่ยสะสมกี่เปอร์เซ็นต์นายจ้างสมทบให้เรากี่เปอร์เซ็นต์นะคะข้อที่2ค่ะแผนการลงทุนค่ะเพื่อนๆต้องเข้าไปดูนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยแผนการลงทุนของเราไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างเราจะปรับเปลี่ยนแผนไหมเพื่อทำให้ผลตอบแทนในกองทุนของเราดีขึ้นแล้วก็ข้อที่3นะคะเราอาจจะมีแหล่งเงินออมเพื่อการเกษียณแหล่งเงินอื่นเป็นทางเลือกเช่นกันเช่นการลงทุนใน SSF หรือ RMF ซึ่งจะได้ประโยชน์ในเรื่องของเงินเก็บออมไว้ใช้หลังเกษียณแล้วก็ลดหย่อนภาษีด้วยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่าลืมล็อกอินเข้าไปดูพอร์ตของเพื่อนๆนะคะผลลัพธ์เป็นยังไงตอนนี้เงินถึงเป้าหมายการเกษียณหรือยังคอมเมนต์เล่าให้จอยฟังด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile